ตำบล พระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ ถ้าหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านผาลาดนะคะที่นี่เขาเรียกหมู่บ้านผาลาด ค่ะณวันนี้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติอานาปานสติมานะบางรูปบางนามเข้ามาใหม่นะคะก็ไปสะสม สังขาร ไปสะสมสังขารมากมายความจำสัญญามากมายเลยเป็นเรื่องเป็นราว บอกว่าประพฤติปฏิบัติแล้วมี พระอะไรทั้งหลายเป็นเทพเป็นพรหมเป็นยมเป็นยักษ์มาสอนกรรมฐานว่าอย่างนี้ พวกนี้เขาเรียกว่าจิตตสังขารนะจิตปรุงแต่ง พระพุทธองค์ถึงบอกว่าให้เราได้อยู่กับลมเสมออย่าทิ้งกายอย่าทิ้งลม ทั้งกายละเอียดและกายหยาบนี่แหละมันจะทำให้เราไม่สังขารพวกนั้นอันนั้นเขาเรียกสังขารนะ จะเป็นเป็นเทพพระเจ้าหรือเป็นพระพุทธเจ้าหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ปรากฏขึ้นมา เป็นรูปร่างเป็นรูปคนเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะ <coughs> เขาเรียกว่าเป็นจิตตสังขารเป็นจิตปรุงแต่งนะ มันจะทำให้เราสร้างสังขารใหม่เลยไม่มีการจบไม่มีการสิ้น ถ้าเราอยู่ตรงตรงนั้น จะเป็นรูปนะคะที่เห็นเป็นรูปร่างเป็นคนเป็นเทพเป็นอะไรทั้งหลาย รสนะเป็นรสนะ กลิ่นก็ดีนะคะกลิ่นหอมอะไรเขาบอกกลิ่นสวรรค์กลิ่นนางฟ้ากลิ่นเทพบุตรอะไรทั้งหลาย ไม่ต้องไปปรุงแต่งมันนะคะอะไรเข้ามาสูดลมปล่อยลมให้ลมทำหน้าที่เป็น เป็นยามนะคะเป็นยามรักษาการเลยใครเข้ามาก็ปรับเลยด้วยลม นะรูปรสกลิ่นเสียงนะจะมีเสียงโน่นเสียงนี่มาเรียกมาอะไรก็แล้วแต่นะคะ รีบตัดมาที่ลมรีบกลับมาที่ลมเลยอย่าไหลไปกับมันนะคะใหม่ๆในเราสติไม่เข้มแข็งต้องอาศัยลมหายใจ นะสัมผัสก็ดีนะมาสัมผัสมาจับเนื้อต้องตัวหรือมาอะไรทำให้ร่างกายมีอาการโน่นๆนี่ๆนะคะนี่แหละเขาเรียกว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะคะก็ทำให้เราเนี่ย เป็นสังขารปรุงแต่งไปได้นะ ฉะนั้นต้องรู้ทันนะคะรู้ทันกลับมารู้สึกเนื้อรู้สึกตัวแล้วก็กลับมาสูดลมปล่อยลม ถ้าเราไหลไปตามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสพวกนั้นแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราสร้างสังขารใหม่ปรุงแต่งใหม่แทนที่จะจบแทนที่จะ ดับสังขารดับสัญญาเก่าๆนะกลายเป็นสร้างสังขารใหม่ สัญญาเก่าก็ยังไม่ดับนะ นี่แหละ ต้องรู้เนื้อรู้ตัวนะคะมีสติสัมปชัญญะรู้ลมหายใจ รู้เวทนารู้ความรู้สึกของเรานี่แหละ เวทนาและความรู้สึกก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าที่แม่พูดบ่อยๆย้ำบ่อยๆมันจะเป็นสภาวะดินน้ำลมไฟ หรือดินน้ำไฟลมอะไรก็แล้วแต่ มันจะเคลื่อนไหวขึ้นลงขึ้นลงตามร่างกายนะคะมันจะทำงานของมันตามปกติ พวกนี้คือ ลมนั่นแหละเข้าไปกระตุ้นนะคะไปกระตุ้นกระทุ้งกระแทกธาตุที่มันนิ่งๆอยู่เนี่ย ธาตุดินน้ำลมไฟในขันธ์ที่หนึ่งเนี่ยให้มันเคลื่อนไหว ให้มันบวมให้มันขยายตัวให้มันหดตัว และมันจะเกิดอาการขึ้นมานะคะมันจะเกิดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสขึ้นมาในร่างกายเรา พวกนี้เขาเรียกว่าสังขาร นะเป็นเวทนาทั้งหลายเป็นความรู้สึกทั้งหลายเป็นสังขารขึ้นมาใหม่ถ้าเราไม่ปรุงแต่งมันก็จะดับไปเกิดดับเกิดดับเพราะว่าพระพุทธองค์สอนว่า รูปก็ไม่เที่ยง เวทนาก็ไม่เที่ยง สัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยง วิญญาณนี่มันเกิดจากหูตาจมูกลิ้นกายใจเรานี่แหละมันออกไปเป็นวิญญาณที่ไปรับรู้ไปสัมผัส นะวิญญาณทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณวิญญาณทางหูเรียกว่าโสตวิญญาณ วิญญาณทางจมูกเรียกว่าฆานวิญญาณ วิญญาณทางลิ้นรสนี่ก็เขาเรียกว่าชิวหาวิญญาณ วิญญาณทางใจก็เรียกว่ามโนวิญญาณนี่นะ ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นวิญญาณไม่ใช่เป็นดวงดวงอะไรเป็นร่องรอยอย่างที่พวกเราเห็นเป็นผีอะไรพวกนั้นไม่ใช่ วิญญาณที่พระพุทธองค์พูดก็คือวิญญาณออกมาจากหูตาจมูกลิ้นกายใจสัมผัสนี่แหละ ฉะนั้นอะไรที่ไปรับรู้ข้างนอกนะคะรูปรสกลิ่นเสียงอยู่ข้างนอกนะแล้วก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจวิญญาณเหล่านี้ไปสัมผัสกันเนี่ยมันจะเกิดสัมผัสผัสสะขึ้นมานะ เกิดผัสสะกระทบกันนะเขาเรียกกระทบกันพอกระทบกันมันจะเกิดเวทนาขึ้นมา เวทนาก็คือเกิดความรู้สึกเกิดความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้นะคะ พอเกิดเวทนาแล้วมันจะทำให้เกิดตัณหานะ พอเกิดเวทนาเนี่ยสุขเวทนาก็เกิดตัณหาชอบ ทุกเวทนาก็เกิดตัณหาไม่ชอบนี่นะ มันจะเกิดตัณหานะคะเกิดความชอบไม่ชอบนะปฏิฆะขึ้นมาก็มีนะคะหรือต้องการมากมายขึ้นมาก็มีนี่แหละ มันจะเกิดความตัณหาทะยานอยากนี่นะ เกิดตัณหาแล้วมันจะสร้างภพสร้างชาติขึ้นมานะคะสร้างตัวสร้างตนสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมา อยู่ดีๆนี่แหละที่เดิมนี่แหละถ้าความคิดผุดขึ้นมานะคะไปนู่นไปเห็นนู่นเห็นนี่ไปรับรู้นู่นนู่นนี่นี่ ผุดขึ้นมาเป็นความคิดเป็นจิตตสังขารสร้างเรื่องเป็นเรื่องราวเป็นเรียงความเลย นะเป็นวิทยานิพนธ์เลยนะคะบางรูปบางนาม อยู่กันดีๆสองคนนี่นะคุยกันไปคุยกันมาทะเลาะกันเลยต่อยกันก็มีนะคะเพราะว่าสังขารนี่แหละปรุงแต่งกัน นะคุยกันเรื่องโน่นโน่นนี่นี่สัพเพเหระ นะหลายๆรูปหลายๆนาม นะคุยกันไปคุยกันมาเริ่มสังขารปรุงแต่งนะเพราะว่าเอาเรื่องที่คิดขึ้นมาเนี่ยมาเป็นเรื่องผูกเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ <laughs> มีเงินแล้วจะทำอะไรซื้อหวยอย่างเงี้ยนะถ้าถูกหวยแล้วเธอจะแบ่งให้ฉันไหมอะไรวะอีกคนก็บอกฉันไม่แบ่งหรอกเพราะไม่ใช่เงินเธออะไรพวกนี้เถียงกันไปเถียงกันมานี่นะ ถูกหวยแล้วไม่แบ่งให้กันเลยนะหวยยังไม่ได้ซื้อนะสตังค์อยู่ไหนไม่รู้ แต่เถียงกันไปเถียงกันมาแบ่งหวยไม่ไม่ลงตัวนั้นทะเลาะกันลุกมาตีกันก็มีนะคะเนี่ยเขาเรียกสังขารนะคะพวกนี้สังขารปรุงแต่ง พวกเราอย่าคิดอย่าปรุงแต่งมันเป็นจิตตสังขารมันเป็นสมุทัยนะ ความคิดต่างๆที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยรีบกลับมาสูดลมปล่อยลม เกลียดขึ้นมานะคะความเกลียดผุดขึ้นมาในจิตในใจกลับมาสูดลมปล่อยลมอย่าไปเกลียดใครอย่าไปคิดหาเหตุผล โกรธขึ้นมากลับมาสูดลมปล่อยลมอย่าทันให้ไปโกรธใคร หงุดหงิดขัดเคืองหรือว่าแค้นอะไรขึ้นมารีบกลับมาสูดลมปล่อยลมอย่าไปให้มันแค้นอย่าให้มันไปสร้างเรื่องสร้างราวกับคนใกล้ตัวนะ อย่าให้มันคิดสังขารปรุงแต่งขึ้นมานี่แหละ ลมมันมีประโยชน์นะ เอาเป็นทำทำหน้าที่ให้เป็นยามรักษา จิตใจของเรายามรักษาการเฝ้าประตู อะไรผุดขึ้นมารีบกลับมาสูดลมปล่อยลมนี่แหละมันอยู่ในช่วงทำอานาปานสติด้วยนะคะ เมื่อทำไปทำไปเรารู้จักลมแล้วนะ จิตใจตั้งมั่นแน่วแน่เข้าสู่ฌานสี่ฌานสติสัมปชัญญะฌานรู้เนื้อรู้ตัวนี่เราจะทำวิปัสสนาเลยนี่แหละ อยู่กับลมเนี่ยนะ ยี่สิบนาทีขึ้นไปเนี่ยนะในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอยู่กับลมเยอะๆหน่อยจะอยู่ทั้งชั่วโมงก็ได้ นะพอพอเราทำอานาปานสติหรือสมาธิหรือสมถะเนี่ยจะทำให้มีกำลัง ถ้าเรามีกำลังแล้วเนี่ยเหมือนเราได้ซ้อมกีฬาซ้อมวิ่งมาหลายเดือนหลายเนี่ยพอถึงเวลาแข่งมันก็วิ่งนำหน้าเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันจิตของเรา ถ้าเราฝึกลมหายใจนะสูดเข้าปล่อยออกสูดเข้าปล่อยออกทุกวันทุกวันทุกวัน พอมันมีกำลังแล้วนะ เราจะทำวิปัสสนาเนี่ยที่เอาไปทำ กำจัดอนุสัยกิเลสบาปอกุศลสังขารที่อยู่ในจิตใจใจนี่นะ มันจะทำง่าย เอาไปสำรวจตรงกลางกระหม่อมนี่ก็จะเห็นชัด สำรวจทั่วศีรษะนี่ก็จะเห็นนะจะเห็นเวทนาขึ้นมาวุบวับวุบวับวุบวับทั่วใบหน้าทั่วหน้าผากอะไรพวกนี้มันจะเห็นชัดเลย นะไม่ยาก คนที่บอกว่าวิปัสสนายากเพราะว่าไม่ได้ทำอานาปานสตินะ ไม่ได้ทำอยู่กับลม นะมาถึงก็เริ่มจะไปสำรวจร่างกายเลยไม่มีกำลังแน่นอน เหมือนเรามีมีดมีขวานนี่เนี่ยเราไม่ได้รับไม่ได้เอาไปฝนไปทำให้มันคมเนี่ย อาจจะเอาไปฟันอะไรมันก็ไม่เข้านะ การทำอานาปานสติก็เหมือนเราลับคมมีดลับขวานหรือลับเลื่อยลับจอบอะไรของเราให้มันคมขึ้นมา พร้อมที่จะนำไปใช้นะคะ นี่แหละมันถึงจะทำง่ายจะขุดง่ายจะฟันง่ายจะเจาะง่ายจะเลื่อยง่าย นะ ฉะนั้นก่อนที่จะทำวิปัสสนาต้องทำอานาปานสติหรือทำสมาธิหรือทำสมถะก่อน สูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมจะมีกำลัง ลมหายใจเนี่ยกำลัง มากมายเลยพร้อมที่จะเอาไปประหัตประหาร กิเลสได้นี่แหละ ก็ทำวิปัสสนาได้เลยนะคะ ขณะทำวิปัสสนาเนี่ย พาจิตและสติไปเคลื่อนตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าเคลื่อนขึ้นบนศีรษะทำขึ้นทำลงอย่างนี้นะ มันจะไปกำจัดนะคะไปชำระกิเลสทั้งหลายที่อยู่ในจิตในใจนะ เหมือนเราไปซักผ้าซักเครื่อง ล้าง ภาชนะอะไรกันแล้วแต่หรือเช็ดพื้นอะไรพวกนี้ เช็ดไปเช็ดมาถูไปถูมาพื้นสะอาดเลยนะคะขึ้นเป็นเงาเลยอย่างเงี้ยซักผ้าก็ขัดไปขัดมาใช้แปรงถูไปถูมาเดี๋ยวก็สะอาดขาววับเลยอย่างเงี้ย นี่เหมือนกันสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมเนี่ย นะจิตของเราเริ่มสะอาดละสะอาดทีละชั้นทีละชั้นยิ่งเห็นทุกข์ยิ่งสะอาดขึ้นสะอาดขึ้น การทำลมหายใจเนี่ยมันจะไปกวนนะคะโรคภัยไข้เจ็บอะไรทั้งหลายที่อยู่ข้างในห้อยออกมาเป็นเวทนานะ เป็นทุกขเวทนาสุขเวทนาอทุกขมสุขอะไรกันแล้วแต่ผุดขึ้นมาวุดวัดวุดวัดวุดวัดนี่แหละ ถ้าอยู่อย่างนี้เราจะ เข้าถึงอรรถถึงธรรมได้ง่ายขึ้นนะเราจะอิสระจากทุกข์ได้ง่ายขึ้นเราจะเข้าสู่จิตเกษมจิตนิพพานง่ายขึ้นนะ ใครที่ปรารถนาที่จะเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้นหรือนิพพานเนี่ยต้องทำอานาปานสติก่อน ให้กำลังสติกำลังจิตมีกำลังวังชาพร้อมที่จะไปประหัตประหารกิเลสในจิตในใจของเรานี่แหละ นะอย่าเพิ่งคิดล่องลอย ไม่ใช่พอหลับตาหน่อยเดียวโอ้ยเห็นองค์เวสสุวรรณมาเห็นท้าวสักกะมาเห็นพระพุทธรูปอ่าพระพุทธเจ้าอะไรมาอันนี้ไม่ใช่แล้ว ส่วนทางเลยนะเป็นจิตตสังขาร หรือนั่งคิดถึงสามีนั่งคิดถึงภรรยาคิดถึงลูกถึงหลานอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่มีทางเลยที่จะถึงฝั่ง นะคะมีแต่สร้างสังขารใหม่ โอ๊ยตายแล้วงานยังไม่เสร็จเลยตรงนั้นก็ยังไม่ได้ทำตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำเนี่ยห่วงบ้านห่วงช่อง ต้นไม้ไม่ได้รดน้ำเลยอย่างนี้นะ โอ้ยไม่มีทางเลยทำอย่างนี้นะจิตส่งออกหมดเลย จิตส่งออกหมดเลยนะ บางทีก็นั่งสูดลมปล่อยลมไปหลับไปเลยนะคะเข้าสู่ฌานสาม เข้าสู่ฌานห้าหกเจ็ดแปดไปเลยหลับกลนออกมาเลย อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะเข้าฌานไม่เห็นเวทนาไม่เห็นลมไม่เห็นความรู้สึก จะห่างไกลนิพพานนะห่างไกลนิพพานแน่นอนถ้าใคร ส่งจิตออกไปคิดเรื่องราวข้างนอก นะหรือหลับนะเข้าฌานนะไม่มีทางที่จะบรรลุธรรม จะบรรลุธรรมได้ต้องรู้เนื้อรู้ตัวรู้ลมหายใจรู้เวทนารู้ความรู้สึก สูดลมเข้าปล่อยลมออกเนี่ยให้มันเห็นความเจ็บปวดความ เสียดแทงความอึดอัดขัดเคืองนะ คันหรือว่าเจ็บปวดโน่นโน่นนี่นี่ขึ้นมา คันในข้อคันในกระดูก เจ็บเนื้อเจ็บหนังเจ็บทุกอย่างเลยให้เห็นอย่างนี้นั่งตรงๆขมแมวท้องนะคะเวลาทำนั่งกรรมฐานเนี่ยต้องขมแมวท้องให้ตัวตึงตัวตรงยกไหล่ขึ้น ต้องตื่นรู้เบิกบานนะคะอย่าห่อเหี่ยวอย่าไหล่ตก อย่านั่งหลังค่อม นั่งหลังตรงเลยแอนอกนะคะก้นกระดกไปข้างหลัง นะขมแมวท้องไว้นะขาชิด โคนขานะส้นเท้าเลยชิดโคนขาเลยนั่งให้มัน นะให้ขัดสมาธิเต็มที่เลย <coughs> แยกขาให้เต็มที่เพราะว่ามันนั่งได้มีน้ำหนักตั้งฉากกับโลกผิวโลก ให้ตัวเราเนี่ยตั้งฉากกับพื้นผิวโลก <coughs> บนอาสนะหรือบนเก้าอี้อะไรก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นเลยนะทำอย่างนี้แหละ ใครที่มาเล่าให้แม่ฟังนะเห็นโน่นเห็นนี่สารพัดนะแล้วก็พูดแต่เรื่องสัญญาความจำนะคะปริยัติทั้งนั้นเลยเยอะแยะ ไม่มีประโยชน์ลูกอย่ารู้มาก อย่าไปรู้โน่นรู้นี่ไม่ต้องไปรู้ให้รู้นำลมหายใจเราก็พอ รู้เวทนารู้ความรู้สึกรู้ลมหายใจก็พอตรงนี้มันจะทำให้เราหลุดพ้นได้นะคะ อย่าไปรู้ข้างนอก อย่าไปรู้เห็นรูปร่างโน่นโน่นนี่นี่เห็นเทพเทวดาเห็นพูดผีปีศาจหรือเห็นพระพุทธเจ้าเห็นอะไรก็แล้วแต่ บางคนบอกว่าเป็นนางสุชาดาเลย นะ ไม่ต้องไปติดตรงนั้นนะคะอาจจะเป็นจริงก็ได้แต่ว่ามันไม่ต้องไปติดมัน ไม่ต้องไปติดภพติดชาตินี่เขาเรียกว่าภวะตัณหา นะสร้างภพสร้างชาติขึ้นมาเป็นตัณหาทะยานอยากอยากเป็นนางจามเทวีอยากเป็น นางสุพรรณกัลยาอย่างเงี้ยนะ อยากเป็นนางศรีสุริโยไทยอะไรมันติดตัดภพตัดภพตัดชาติไม่ได้เลยนะปรุงแต่งขึ้นมา เนี่ยเขาเรียกว่าติดภพนะนะหลงภพหลงนะหลงภพหลงชาติ ออกมาเลยออกมาให้รู้ลมหายใจออกมาให้รู้เวทนาและความรู้สึก อย่าไปติดใจตรงนั้นมันจะเห็นมันจะรู้มันจะรูปรสกลิ่นเสียงผุดขึ้นมาให้เราเห็นก็รีบมาสูดลมเลยตัดระบบมันเลย safety cut เนี่ยแม่ใช้ safety cut ทำอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆสิ่งเหล่านี้ที่มันผุดขึ้นมามันจะหายไป นะขอให้ลูกมั่นใจในอานาปานสตินะคะถ้าไม่มั่นใจถ้าไม่ศรัทธาเรื่องลมหายใจยังไปบริกรรม นะพูดคำพูดอะไรขึ้นมาโน่นๆนี่นี่อยู่ไม่มีประโยชน์นะคะ คำพูดนี่มันทำให้ใช้ความคิดนะ ขณะพูดโธพูดโธหรือยุบหนอพองหนอเนี่ย พูดไปพูดมาลืมเอ๊ะเมื่อกี้พูดหรือพูดเมื่อกี้โท เอ๊ะเมื่อกี้ยุบหรือเมื่อกี้พองเนี่ยเป็นความคิดไปเลยนะเห็นไหมเป็นจิตตสังขารขึ้นมาใหม่เลยนะ ฉะนั้นขอให้พวกเรานะคะมีสัมมาทิฏฐินะคะ มีสัมมาทิฏฐิ นะมีทิฏฐิเห็นชอบในสิ่งที่ควรจะ ปฏิบัติคืออยู่กับลมอย่างเดียวอยู่กับความรู้สึกอยู่กับเวทนาอยู่กับผัสสะข้างใน ถ้ามันเป็นผัสสะข้างในเนี่ยผัสสะไปมันจะได้ยินเสียงวิ่งวิ่งวิ่งในหูได้ เสียงจักจั่นเสียงจิ้งหรีดอยู่ในหูเนี่ยนะเสียงแห่งภายในของเรานะ เอาจิตไปเกาะได้เลยขณะนั้นได้ยินเสียงด้วยเห็นรูป รสกลิ่นเสียงภายในด้วยนะคะเห็นมันเคลื่อนไหวเห็นมันบวมเห็นมันแฟบเห็นมันขยายตัว เห็นมันเจ็บปวดรวดร้าวเห็นมันบีบคั้นเนี่ยนะ เห็นจิตของเราโอ้ยจิตนะคิดโน่นคิดนี่ดึงมาที่ลม จิตโกรธจิตน้อยใจดึงมาที่ลมจิตหงุดหงิดขัดเคืองดึงมาที่ลม จิตลิงโลดดีใจดึงมาที่ลมนี่นะมันจะจบข่าวเลยมันจะจบสังขารมันจะดับสังขารดับความคิดดับสมุทัย นะมันจะตัดภพตัดชาติให้สั้นลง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 นะแค่อยู่กับลมหายใจนี่แหละไม่ต้องไปรู้อย่างอื่นรู้ลมอย่างเดียว รู้เนื้อรู้ตัวรู้ลมรู้เนื้อรู้ตัวรู้ลมรู้จักกายรู้จิต รู้รูปรู้นามนะคะ รู้ทันขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรับรองพวกเราจะหลุดพ้นแน่นอน หลุดพ้นจาก ความเป็นตัวตนนี่แหละ อยากบรรลุธรรมเนี่ยทำอย่างนี้ อยากนิพพานก็ทำอย่างนี้ อย่าไปคิด อย่าไปรู้เรื่องหลวงปู่นั่นหลวงพ่อนี่ใครบรรลุธรรมใครเป็นอรหันต์ไม่ต้องสนใจไม่ต้องใส่ใจให้ใส่ใจตัวเองนี่ นะตัวเองกำลังเห็นเวทนาอะไรอยู่ กำลังเจ็บตรงไหนกำลังปวดตรงไหนดูมันไป เจ็บตรงไหนก็เอาจิตเอาสติไปจ้องไปเพ่งตรงนั้นแล้วก็สูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมตรงนั้น จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บหัวเจ็บทุกสารพางกายพาจิตและสติไปเคลื่อนดูแล้วก็สูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลม เพ่งจ้องเพียรเพ่งเผากิเลสนะคะอาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง แม่จะใช้คำนี้บ่อยๆเพราะว่าเป็นกิริยาอาการการทำอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละ แม่จะไม่เอาภาษาปริยัติมาพูดเสียเวลา ใครอยากรู้ไปเรียนจาก YouTube ปริยัตินะ ถ้าของแม่นี่การปฏิบัติอย่างเดียว นั่นก็จะมีพระสงฆ์องค์เจ้าเข้ามาในกลุ่มด้วยนะคะ เป็นมาฝึกหัดขัดเกลา บอกว่าไปเรียนปริยัติมาจนจบปริญญาเอกปริญญาโทมาแล้ว ปริญญาเก้ามาแล้ว แต่ก็ยัง ทำอานาไม่เป็นอย่างนี้ก็มีนะ มาฝึกกับแม่นะดีค่ะ ผู้ที่ยอมรับว่าเราไม่ยังไม่รู้นี่แหละเรายังไม่เป็นมาฝึกหัดขัดเกลาอันนี้นะเป็นผู้ที่กล้าหาญมากเลย เป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าด้วยกล้าหาญมากแม่ขอกราบน้อมกราบคารวะเลยนะคะ คนถ้าไม่มีตัวไม่มีตนปฏิบัติแล้วมันจะบรรลุธรรมง่าย นะคะไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีทิฏฐิมานะ ไม่มองข่มคนอื่นเนี่ยปฏิบัตินี่จะบรรลุธรรมง่ายนะ อยู่กับตัวเองนี่แหละเจ็บก็บอกว่าเจ็บปวดก็บอกว่าปวด <laughs> ทุกข์ยังไงก็บอกว่าอย่างนั้นนะคะเห็นตัวเองเป็นอย่างนั้น คำว่าอริยะคือเห็นศัตรูเห็นข้าศึกเห็นนิสัยตัวเองเห็นกิเลสตัวเอง เห็นความไม่ดีของตัวเองนะเห็นความโลภความโกรธความหลงของตัวเองนี่แหละเขาเรียกว่าอริยะ ใครที่เห็นตนเองเห็นความไม่ดีของตนเองนี่แหละเขาเรียกว่าเข้าสู่อริยะ เกลียดชั่วกลัวบาปมีหิริโอตตัปปะ มีพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อ ตนเองและพิษทั้งหกนี่นะ นี่แหละเข้าสู่อริยะนะ เข้าสู่จิตโสดาบัน จิตจิตโสดาบันนี่แค่มีความมีสัมมาทิฏฐินะ แค่มีความคิดเห็นถูกคิดเห็นต้อง ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงการบรรลุธรรมมีจริงคุณบุญคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีจริง นะ การปฏิบัติธรรมบรรลุผลจริงนี่แหละมันจะมีตั้งสิบห้าข้อเนี่ยเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐินะไปดูใน YouTube นะแม่ไม่ต้องเอามาสาธยาย แม่จะพูดถึงสภาวะธรรมทั้งหลาย นะลูกๆทั้งหลายนะคะที่ปฏิบัติอยู่ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอันนั้นถูกต้องก้าวหน้า ใครมาถามแม่แม่หนูเป็นอย่างนี้นะหนูเป็นอย่างนั้นนะเออนั่นแหละถูกต้องแล้ว นะ ปฏิบัติไปเรื่อยๆไม่มีใครทำให้เราได้นะคะเราทำเองถึงแม้แม่ต้องแนะนำ แม่คอยประคับประคองแม่แนะนำให้ทำอย่างนี้นะให้ทำอย่างนั้นนะแม่พูดได้ แต่ลงมือทำต้องพวกลูกๆเองนะ ลูกจะรับประทานอาหารให้อร่อยลูกต้องหยิบใส่ปากเคี้ยวเองกลืนลงไปเอง แม่เพียงแต่ปรุงอาหารเอาไว้ใส่จานไว้ข้างหน้าลูกนั่น เตรียมช้อนเตรียมส้อมมาให้เรียบร้อยลูกตักใส่ปากเลย นะอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละแม่เตรียมอาหารไว้ให้แล้ว นะคะเตรียมใส่จานใส่ถ้วยมาให้แล้ว ส้อมช้อนก็ใส่ไว้ให้แล้วน้ำจิ้มอะไรก็ไว้ให้แล้ว ลูกเพียงแต่ตักใส่ปากนะคะรับประทานกินไปกลืนไปแล้วฉันไปอะไรกันแล้วแต่เสวยไป จะได้รู้รสชาติของอาหารที่แม่ปรุงไว้นะคะรสชาติมันต้องทุกข์ก่อนต้องเห็นทุกข์ไม่เห็นทุกข์อย่าหวังว่าจะเห็นธรรมนะ เห็นทุกข์แล้วเห็นธรรมเห็นธรรมแล้วเห็นตนเองเห็นเราตถาคต เห็นไหม พุทธะนี่อยู่ในทุกคนเลย ไม่ห่างจากตัวเราพุทธะถูกกิเลสห่อหุ้มในจิตใต้สำนึก จิต ประภัสสรจิตพุทธะจิตนิพพานจิตสุญญตาอยู่ในข้างในจิตใต้สำนึกสำนึกแต่ถูกห่อหุ้มด้วยอนุสัยกิเลส กิเลสบาปอกุศลเต็มตัวเลยหุ้มอยู่เป็นดินพอกหางหมู เรามาทำอานาปานสติสูดเข้าปล่อยออกสูดลมเข้าปล่อยลมออกเนี่ยเดี๋ยวมันก็หมดไปหมดไปถูก อ่ากระเทาะกระทุ้งถูกกระแทกหลุดออกหลุดออกเป็นชั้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 นนะคะขุดออกขุดออกนี่แหละ เดี๋ยวถ้ามันออกหมดแล้วเนี่ยเราจะเกิด สภาวะ นิโรธนะคะสลบดับฟื้นขึ้นมาใหม่ในจิตอิสระเลยจิตเกษมจิตนิพพานเลยนะเห็นไหมต้องใช้เวลานานหน่อยเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นหลายเดือนมาเป็นปีนะ แม่ศึกษามาตั้งแต่ปีห้าห้านะ เห็นไหมสิบเอ็ดปีมาแล้วนะที่แม่ศึกษา แต่แม่มาเห็นอาจเห็นธรรมปีหกศูนย์นะห้าปีนี่แม่เห็นอาจเห็นธรรมละ เกิดสภาวะนิโรธนะคะนิโรธแล้วนิโรธอีกดับเล็กดับน้อยจนดับใหญ่จิตรวมใหญ่ นะคะสรุปดับสรุปดับสรุปดับจนฟื้นขึ้นมาจิตอิสระจากทุกข์เลยใครด่าก็ไม่โกรธนะใครจะมาว่าอะไรก็ไม่โกรธใครอยากทำร้ายใครอยากพูดทำร้ายอะไรก็แล้วทำไป นะไม่โกรธ แล้วก็ป้องกันตัวเองอยู่กับอาณานี่แหละนะคะไม่ไหลไปกับ โลกนะคะใครจะมาชมใครจะมาชื่นชมใครจะมาตำหนิติเตียนหรือใครจะมาสร้างภาพอะไรก็ไม่สน นะคะแม่อยู่กับลมอย่างเดียวนะคะอยู่กับอานาปานสัญญา อานาปานสัญญาเนี่ยมันจะทำให้เราลดความโลภความโกรธความหลงปฏิฆะขัดเคืองทั้งหลายอนุสัยกิเลสที่จะพาไปผุดไปเกิด ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเลยนะ เหม็นมันหมดจริงๆนะ แม่อยู่ที่นี่บางวันเนี่ยแม่อยู่คนเดียวไม่มีใครเลยนะ แม่ก็อยู่กับตรงนี้นะไม่กลัว มืดไม่มีไฟสักดวงก็อยู่ได้ไม่กลัวเลยมาดูจิตดูใจตัวเอง ความกลัวหายไปเลยนะ จะกลัวผีกลัวอะไรนี่ไม่คิดจะกลัวเลย คนก็ยังไม่กลัวเลยไม่คิดว่าใครจะมาทำร้ายแม่ นะคะ เพราะเราทำอยู่ในศีลสมาธิปัญญาเนี่ยไม่มีใครมาคิดร้ายป้ายสีหรือไม่ไม่มีใครมาคิดร้ายทำลายเราได้ นอกจากมาพวกเทวทัตมารอะไรพวกนั้นจะคิดก็คิดไปทำไปทำไป นะคะ นี่แหละ ถ้าเรานะคะอยู่กับอานาปานสติตัดความหลงได้นะคนไหนที่กลัวผีกลัวโน่นกลัวนี่กลัวคนไม่รักกลัว กลัวอะไรทั้งหลายกลัวอดกลัวอยากกลัวตกนรกอะไรทั้งหลายเนี่ยมาทำอานาปานสติรับรองความกลัวหายไปหมดเลย ใครกลัวตกนรกมาทำอานาปานสติเลย เด็กๆทั้งหลายวัยรุ่นทั้งหลายนะคะที่คอมเมนต์มา ที่แม่ชีแดงพูดถึงเรื่อง ตายแล้วฟื้นนี่นะ ฟื้นขึ้นมาไปเห็นนรกเห็นสวรรค์มาเนี่ยนะทุกคนคอมเมนต์มากลัวนรกมาก ใครกลัวนรกทำอานาปานสติสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมอยู่เสมอเสมอทำตามที่แม่บอกทำตามคลิปของแม่นี่แหละ รับรองลูกจะหลุดพ้นจาก นรกแน่นอนอบายภูมิ ในสามสิบเอ็ดภพภูมิที่พระพุทธองค์บอกนะ นรกสี่ มนุษย์หนึ่ง ที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกมนุษย์ สวรรค์หก รูปประพรหมสิบหกอรูปประพรหมสี่เห็นไหมสามสิบเอ็ดภพภูมิเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในชีวิตประจำวันทั้งเนี่ยทั้งวันนี้เลย นะใครอารมณ์ดีอยู่ในอานาปานสติและวิปัสสนาก็จะอยู่ในสุคติภูมิหรืออยู่ในสุญญตานิพพานไปเลย ใครที่ขี้โลภขี้โกรธขี้หลงโมโหหงุดหงิดขัดเคืองอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีมองประเมินคนอื่นประเมินคนนั้นคนนี้อันนั้นอยู่ในนรกเลย อบายภูมิสี่เลย เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกนะ นี่แหละเสวยอยู่นั่นวันวันหนึ่งก็เห็นอยู่นั่นนะเกลียดแค้นชิงชังหงุดหงิดขัดเคืองทั้งหลาย สร้างภพเองเลยไม่มีใครสร้างให้เราอย่าไปโทษคนอื่น เราสร้างภพเอง เราสร้างนิพพานเองเราทำนิพพานเองเราสร้างภพเองสร้างภพภูมิสุคติภูมิทุคติภูมิ ไม่มีใครทำให้ถึงแม้จะรักกันปานจะกลืน รักกันปานจะกลืนมันก็ทำให้กันไม่ได้ เราต้องกินเองนะคะตักอาหารใส่ปากเอง มีมือมีเท้าแล้วนะคะมีสติปัญญานะคะขัดเกลาเอาเอง นะใครที่ยังหลงภพยังหลงกินหลงนอนหลง รวยหลงสวยหลงหล่ออยู่ก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกลมรู้สึกเวทนาและความรู้สึก รับรองวิมุตติหลุดพ้นแน่นอนนะคะนิพพานไม่ไกลไปจากตัวเรานะคะนิพพานอยู่แค่เอื้อมอยู่ที่ในจิตในใจใต้สำนึกของเรานี่แหละนะคะค่ะ ขอให้พวกเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นนะ ตอนเย็นเนี่ยสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกานี่พยายามนะคะอย่าขาดใครที่เข้ามาในกลุ่มและอย่าขาดกดเข้ามาเลยเริ่มฟังเลยนะฟังคำสอนปฏิบัติตามนั่ง ตัวตรงนะคะนั่งตัวตรงแน่วแน่ให้หมดชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยนั่งจริงๆนะคะทำจริงๆให้มันเห็นทุกข์เลย เห็นทุกข์ดูมันไปอย่ากลัวไม่ตายแน่นอน ใครที่ตายบนบัลลังก์ปฏิบัติอานาปานสติอยู่ในสุคติภูมิหรือเข้าสู่นิพพานได้เลยนะ นี่แหละ ตอนเช้าก็ตีสามถึงตีห้านะคะอย่าหลับไหลนะรีบตื่นมาเลยตีสามถึงตีห้าแม่ก็เปิดคำสอน ปฏิบัติด้วยกันนะถึงถึงตีห้าบางทีก็ถึงหกโมงถึงก็เจ็ดโมงนะคะสนทนากันไปหลังจากภาคปฏิบัติแล้วเราจะไม่สนทนานะ เจ็ดสนทนานี่นอกนอกรอบนะคะใครมีอะไรก็สนทนากันข้างนอกได้ไม่มีปัญหา แม่ไม่มีขีดจำกัดนะคะใครถามปัญหาเรื่องสภาวะยินดีตอบ ทุกคืนแม่จะตอบคอมเมนต์ใน YouTube นะ ใน Facebook ใน YouTube ธรรมชีตาใน YouTube ในธรรมดา YouTube ในลิงก์ YouTube ธรรมดาหนึ่งหรือธรรมะ ธรรมดา YouTube นะสองสองช่อง ธรรมดาหนึ่งด้วยนะคะในธรรมดา YouTube ด้วย นะเอามาอ่านเลยกดลิงก์กดแชร์ได้เลยแต่เป็นเนื้อหาเดียวกัน นะคะเนื้อหาเดียวกัน นะด้วยความปรารถนาดีต่อพวกเรานะ ในเมื่อแม่มีทุนคือ เป็นธรรมะของตนเองมาเราฝึกหัดขัดเกลาจนได้รับคำตอบนะคะ ได้รับคำตอบนะคะเห็นตนเองแล้วอิสระจากทุกข์แล้วนะคะ ไม่มีความโง่ งลงงมงายอะไรอยู่ในจิตในใจเลย เราสามารถที่จะมาถ่ายทอดได้อันนี้แหละเป็นธรรมะของของแม่เองเลย นะธรรมะของข้าพเจ้าเนี่ยค่ะขอให้ทุกคนมีส่วนนะคะ ตั้งใจตั้งอกตั้งใจจนถึงลมสุดท้ายนะ แม่ทำจนถึงลม